ขึ้นไดโน่เลยเหรอ สวัสดีครับกับผมนะครับเพจ MazdaLand ครับ วันนี้ มีรถเพื่อนๆ
พี่เดี๋ยวงานเข้าผมอีก
อ๋อเลยงานเข้าพี่เขาใจดีไม่มีอะไรหรอก ครับโอเคครับ
จริงครับจริงผมปิด
โอเคครับสวัสดีครับน้องไผ่
สวัสดีครับ
ครับผม ไม่กูตัดออกได้
ตัดเองโอเค
กูตัดได้
วันหลัง 543ด้วยกูงงพี่
<laughs> วันนี้ อ้าวลืมแนะนำตัวอีกกู สวัสดีครับผมตั๊กนะครับวันนี้ครับผมได้มีโอกาสถือกุญแจรถ cx5 ของคันนี้ครับนี่ครับ cx5 Diesel ของเจ้าสำนักดัง AutoFix นะครับวันนี้ก็เลยจะ ไปลองขับกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ รถเจ้าของสำนักเขาแต่งอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มแรกเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน เห็นได้ชัดเลยว่ารถคันนี้ครับมีการเปลี่ยนพวงมาลัยด้วยนะครับไปทำเป็นพวงมาลัย Kevlar นะครับหล่อดีครับ แม่งรถดูสปอร์ตขึ้นเลยอ่ะ มันไม่เหมือน SUV รถพ่อบ้านเลยอ่ะมันเป็นรถสปอร์ตมาก เดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อน เดี๋ยวคาดเข็มขัดแป๊บ มีวัด boost นะของ ไพวอตอ่านถูกว่าไม่รู้ นี่ วัด boost ตัวนี้ นะ ไม่รู้เรื่อง detail ลึกๆแต่ประเด็นคือเชี่ยน้ำมันจะหมด ลองขับเล่นดูสั้นๆรถคันนี้เปลี่ยน Turbo มานะครับเจ้าของรถเขาการันตีอยู่ว่ารถคันนี้ขับสนุกกว่าเดิมเยอะประหยัดน้ำมันกว่าเดิม นะครับกลับรถก่อน พวงมาลัย Kevlar มันจับหนึบดีเหมือนกันเว้ยมันไม่ลื่นดีว่ะแล้วมันมีเหลี่ยมมีสันตรงนี้ด้วยนะหนังตรงนี้ก็ กระชับอะกระชับกว่าเดิมอะกระชับกว่าพวงเดิมที่มันเป็นหนังเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าตัวนี้มันดูกระชับกว่า หรือนะ ก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่พวงมาลัยผมมันไม่หนึบขนาดนี้ไง โอ้โห ก่อนนะนี่แตะคันเร่งนิดเดียวเองนะ เชี่ยแม่งลอยเลย ลองดู บอกลมแป๊บ รถจอดตากแดดลมมันเลยร้อนนิดนึง ลองดูก่อนนะ ฟึบ ก็ มันลอยตัวง่ายดีนะ แตะคันเร่งไปนิดเดียว คือลดน้ำหนักเกือบ2 ตันอะแต่ แตะคันเร่งแล้วมันไม่รู้สึกเลยว่ารถหนักนะ ใส่ Turbo ของอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าไม่ได้ถามตัวเจ้าของร้านเขา ไม่ได้ถามตัวเจ้าของรถ ก็เขารับทำอยู่แหละสำหรับใครที่ขับ cx5 นะแล้วก็ อยากได้ รถที่ประหยัดน้ำมันอัตราเร่ง ดีๆ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนะก็ เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มี CX-5 อยู่แล้วนะ โอเคเลยเนี่ย ดูดิคือขับชิลมากเลย อัตราเร่งแม่งดีว่ะ คือแบบ มันไม่รู้สึก ผมขับ CX-5 เดิมๆบ่อยอยู่นะที่เป็นตัวดีเซล มันเอาตรงมันก็มีอาการรถใหญ่ให้เห็นน่ะมันก็มีอาการของน้ำหนักตัวรถสรีระของรถให้เห็นอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่พอมาขับรถของคันนี้ที่เขาปรับจูนเซตอะไรมาเนี่ย ให้กำลังเครื่องมันทำงานได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นตัดเรื่องยูโร 6 ออกไปอะไรเงี้ย ตัดเรื่อง EGR ตัดเรื่อง DPF ออกไปแล้วก็ถอดเทอร์โบคู่ออกแล้วก็ใส่เทอร์โบเดี่ยวเข้าไป แล้วก็ปรับจูนใหม่อะไรใหม่ทั้งหมดโดยเจ้าของสำนัก เป็นคนรังสรรค์ขึ้นมาเองหมดเลย รถคันนี้ก็เลยทำให้ มี เขาเรียกว่าลักษณะความคล่องตัวสูงมากเป็นรถใหญ่แต่ให้ความคล่องตัวสูงมาก นะอันนี้คือเล่ากันแบบคร่าวๆก่อนอัตราเร่งเป็นยังไงก็ เนี่ยดึงเลยปื๊ดก็ขึ้นเลยไปกันเห็นเลยครับ ปื๊ดลอยกันเห็นนี่แหละ ดูดิโอ้โหเหวอว่ะเฮียเดี๋ยวเบรกก่อน หน้าเชิดเลย ขึ้นดีนะขึ้นดีนะ ก็ถ้าเป็นรถเดิมอ่ะจุ่มเยอะกว่านี้แน่นอนผมบอกเลยแล้วก็ไม่ดึงขนาดนี้ด้วยมันจะขึ้นแบบนิ่มๆไปเรื่อยๆเพราะว่า Mazda เนี่ยมันจะมีระบบ G Vectoring ไงมันจะเป็นระบบที่ smooth อ่ะขับแล้วแบบไม่เวียนหัวไม่ดึงไม่โยนไม่ หน้าไม่ทิ่มอะไรพวกเนี้ยแต่พอ มาจูนมาปรับอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย มันทำให้ดึงศักยภาพของเครื่องยนต์ออกมาได้เยอะ โอเคแหละมันก็ดึงมันก็มีหงายให้เห็นน่ะหน้ามันก็เชิดให้เห็นเลยอ่ะ แล้วก็ อัตราเร่งดีไม่ต้องรอรอบเหยียบได้เลยครับสนุกดีนะ เป็นรถที่ขับแล้วแม่งไม่เครียดอ่ะ แบบเป็นรถใหญ่ที่ขับแล้วไม่เครียดอยากเร่งก็เร่งก็กดได้เลยนะแล้วก็มี Paddle Shift มาด้วยใส่เพิ่มได้นะครับผมจำไม่ได้แล้วลืมว่าตัวท็อปมันมีหรือเปล่า แต่รู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่มีนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะแต่คันนี้มันก็ใส่เพิ่มมานั่นแหละ โอเคเลยอ่ะลองสั้นๆคลิปสั้นๆ ทำมาเท่าไหร่ 50,000 กว่าบาทอ่ะไม่รู้ 50,000 เท่าไหร่ไม่ชัวร์นะไม่กล้าฟันธงตัวเลขไม่รู้ว่า 56,000 หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ราคานี้คือรวมเทอร์โบเปลี่ยนเทอร์โบด้วยแล้วก็ เปลี่ยนท่อแทน DPF ด้วยตัด DPF ออกนะเอาระบบอะไรที่มันไม่จำเป็นออก EGR นะ แล้วก็ remap ทำการขึ้นจูนใหม่อะไรใหม่หมดนะ ก็ จูนขึ้น dyno ก็ได้นะครับ ก็ ไปออกค่า dyno เองแล้วเดี๋ยว เจ้าของมันจะจูนให้ แต่คุณก็จ่ายค่า dyno ไปนะครับ ซึ่งตอนผมไปตัดกับ เขาผมก็จ่ายแค่ค่า dyno อย่างเดียว ส่วนค่าจูนเขาก็มานั่งจูนให้ ก็รวมกันไป 3-4 คันวันนั้นก็ไปนัดกันก็ไปเจอกันที่ dyno แล้วก็จูนกันเลย รถก็มีอาการที่ดีขึ้น smooth ขึ้น สมเหตุสมผลสมดุลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคอะขับดี นะ ถ้าขับอยู่อะสมมุติขับอยู่60ใช่ป่ะคือเกียร์ดีเลยนะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยจุ่มปุ๊บก็ กด kick down ไปมันก็ขึ้นเลยเนี่ยดูดิไปเลยอ่ะโอ้โหแม่งพุ่งชิบเป๋งเลย เพราะว่า mazda2 ดีเซลโบ 1.9 แม่งก็ แม่งก็มีโดนอ่ะก็เหนื่อยอ่ะ คันนี้แม่ง มันขึ้นดีว่ะขึ้นดีซะจนไม่รู้ว่า mazda2 1.9 เนี่ย จะสู้ได้หรือเปล่านะด้วยความที่มันได้เปรียบเรื่อง น้ำหนักตัวที่เบากว่าไง แต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะขึ้นมันจะสู้ตัวนี้ได้ไหมก็ไม่รู้นะ อันนี้ต้องไม่เคยมีการวัดผลกันนะเอาไว้ถ้ามีโอกาส จะเอา cx5 Diesel คันนี้ไปลองกับ Mazda 2 1.9 Turbo แล้วกันนะแล้วจะดูว่า0 ถึง 100 เนี่ย ใครนำนะ ก็จะลองดู เพราะว่ามันดึงโหดทั้งคู่เลยว่ะโอ้ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ตอนนี้แรงม้าขึ้นมา 191.48 แล้วนะ แรงบิดก็ ลดไปนิดนึง 487 จากได้สูงสุดอยู่ 493 นะแต่ตัวเลขนี้โอเค ตัวเลขนี้โอเค ม้าได้ 191 ตัว กับอุณหภูมิขนาดนี้ อุณหภูมิภายนอกขนาดนี้ อุณหภูมิเครื่องยนต์ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าของรถก็ได้แกะกรองอากาศมาเป่าแล้วนะครับ เพราะว่ารถใช้งาน มาถึงก็โดดขึ้นไดโน่เลยนะ ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรเลย ก็ขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับ ที่ ใจดีพามาเสียตังค์ขึ้นไดโน่วัดให้เราดูนะครับ ก็ ต้องขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับ ก็เป็นคนมุทะลุดีคนนี้ เป็นไง กองแม่งดำปีเลย ตามหลักเขาต้องวัดกันตอนกลางคืนนะไดโน่ ใครอยากมาวัดก็มาวัดนะนี่ โปรโมทร้านให้เขา นี่ทีทีกาลาดค่าบริการไดโน่วัดแรงม้า แบบไม่จูน ถ้าเป็นขับ 4 1,500 ขับ 2 อยู่1,000เดียว แต่ถ้าขึ้นจูนด้วยนะ ขับ 4 ก็จะอยู่ที่ 4,500 คือคันนี้ จูน 4,500 เนี่ย เสียตังค์แน่ๆละ 4,500 เศษของชั่วโมงนะ นาทีละ10 นาทีละ 800 ถ้าขับ 2 ก็ 2,500 แบบจูนเหมือนกันนะนี่นะครับคิวเวลาขั้นต่ำ30 นาทีก็ตามนี้เลย ใครสะดวกอยากจะมาก็ทีทีกาลาดนะครับ ก็ search ใน Facebook เอาแล้วกันนะครับ ว่าอยู่แถวไหนนะครับ อยู่โซนแถวแถวเพิ่มสินนี่นะ ก็ลองมาดูเอาแล้วกันนะครับ นี่เลย ผมคงจะจบคลิปไปก่อนนะ คงปล่อยให้เจ้าของรถเขาจูนต่อไป แต่เบื้องต้นก็ เขาก็ยังกำลังไล่ของเขาอยู่แหละ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้ามีอัปเดตแรงม้ายังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกราฟแล้วก็อัปเดตลงในคอมเมนต์ให้กันแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบเรียวมากไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับ ก็อยู่ดีๆก็ได้เกิดคลิปขึ้นมาก็เป็นความ ไม่พร้อม แต่ก็ถ่ายทำออกมาได้ประมาณนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ